เอาต่อนนี้ไป หลวงพ่อจะกล่าวอะไรให้ฟังสักเล็กน้อยจากนั้นค่อยส่งน้ำนะ หลวงพ่อจะพูด เกี่ยวกับการส่งน้ำของหลวงพ่อในวันนี้นะคณะสัตยาญาติโยมคือเป็นประเพณี หลวงพ่อเองจะปฏิเสธที่เดียวก็ยังไง เหมือนกับปฏิเสธชุมชนสังคม ประเทศชาติที่นับถือกันมาที่เคยปฏิบัติกันมา หลวงพ่อก็คิดแล้วคิดอีกเหมือนกัน เพราะนั้นการที่สงน้ำ หลวงพ่อเองเคยไปเจอ มาแล้วรู้สึกว่าถ้าสงน้ำมากๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ มือก็เย็นมันจะเป็นตะคริวอีกส่วนหนึ่งแล้วก็พร้อมกันมันจะเป็นลมมันเหนื่อยอีกต่างหากนะ คนเข้ามาอย่างพวกเรามากๆอย่างนี้นะไม่ไหวจริงๆ เพราะนั้นหลวงพ่อเองอยากจะให้พวก คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนึกในใจเอาว่า เราจะเอาสักกี่คนกลุ่มละ3คนและกลุ่มละ2คน อย่างท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอหรือรองหรือคุณนาย3คนเป็นตัวแทนของมหาดไทย แล้วเป็นตัวแทนของทางอำเภอฝ่ายปกครองแล้วก็ ท่าน ผู้กำกับเลือกเอาอีก คนหรือ 2-3 คน ทางผู้ใหญ่บ้านเลือกเอาคน 2-3 คน ผู้ใหญ่บ้านกำนัน นายกเลือกเอาคนของ 2-3 คน พี่น้องประชาชนเลือกเอา อย่างน้อยนั้นก็ประมาณสัก10 กว่าคน หรือ20 คน เป็นตัวแทน ของพวกเราก็น่าจะเพียงพอนะ พอส่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> หลวงพ่อก็จะให้ศีลให้พร ในเมื่อให้ศีลให้พรแล้วหลวงพ่อจะมี เหรียญ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชนะแจกก็น่าจะทั่วถึงทุกคนนะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ติด นี่ ติดเชื่อนะ รูปท่านทำได้ดีเขาทำได้ดีนะหลวงพ่อเตรียมมาแต่หลวงพ่อไม่ใช่เตรียมมาหรอกเขามีคนถวาย ที่มีคนถวายหลวงพ่อมา หลวงพ่อก็น่าจะเอาอะไรนอแจก พี่น้องลูกหลานในวันสงกรานต์ หลวงพ่อก็มาระลึกได้เลยน่าจะเอาเจ้ารูป เหรียญ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ที่ท่านได้ ล่วงลับดับขันไปจากพวกเราไปแต่คุณงามความดีของพระองค์ท่าน เป็นหนังสือเป็นคุณธรรมที่พวกเราได้นำมาประพฤติปฏิบัติ เต็มหัวใจของพระสงฆ์นิกร ชาวไทยที่เรารักเคารพนับถือเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชนะ หลวงพ่อจะแจกเมื่อหลวงพ่อให้ศีลให้พรแล้วนะครับพวกเราก็แยกย้ายกันกลับนะ นี่แหละพิธีกรรมพิธีการขอให้พวกเราแต่ละหน่วยงานให้คิดไว้ด้วยว่าเราจะเอาใครเป็นตัวแทนของพวกเรา ที่จะมา ส่งน้ำของหลวงพ่อ ถ้าหากว่าพวกเรามาลุมมาตุ้มเงินเข้ามาไม่ไหวแน่นะ หลวงพ่ออายุถึงขนาดนี้แล้วคณะทาญาติโยมลูกหลาน จะนั่งนานๆไม่ได้ วันนี้เห็นคณะทาญาติโยมลูกหลาน วันนี้เป็นวันที่13 เมษายน 59 เห็นคณะทาญาติโยม ที่จะมาสงน้ำ ทำพิธีมุดน้ำดำหัว ในวันนี้หลวงพ่อเห็นแล้วก็ ปลื้มใจกับลูกหลานเพราะลูกหลานให้ความสนใจใส่ใจ ในวัดวาศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยวุฒิคุณวุฒิในท้องถิ่น เมื่อสงน้ำหลวงพ่อเสร็จแล้วก็คงจะสงน้ำ วัยวุฒิคุณวุฒิในท้องถิ่นที่พวกเรารักเคารพ คงจะมีต่อไปอีกเหมือนกันไม่ใช่จะมีแต่หลวงพ่อ เพราะนั้นการแสดงออกซึ่งใจน้ำใจของลูกหลาน เป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพสักการะให้รู้จักสูงให้รู้จักต่ำ ให้รู้จักสิ่งควรไม่ควร ถ้าว่าพวกเรารู้จัก เราสำนึกนึกคิดไว้อยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้นะจะเกิดประโยชน์ต่อลูกหลานสืบทอดต่อไปภายภาคหน้า ถ้าว่าพวกเราไม่ได้สอนกันไม่ได้แนะนำกันบอกกล่าวกัน ไปที่ไหนก็ไปไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำไม่รู้จักหัวไม่รู้จัก ผู้สูงอายุไม่รู้จักเป็นใครเป็นใคร เด็กของเราก็จะเป็นคนแข็งกระด้าง ไม่รู้จัก เพราะนั้น พวกเราที่เป็นปู่ย่าตายาย ควรจะแนะนำบอกกล่าว ที่จะเดินผ่านผู้ใหญ่ก็ให้เนาะค่อมตัวลง หรือว่าเราจะเดินผ่านใคร ที่เป็นผู้มีอายุเราจะยกน้ำยกสิ่งยกของอะไรให้กับใคร เราก็ต้องระมัดระวัง เพราะเหตุไรเพราะ พวกเรามีเป็นวัฒนธรรมไทยนะไม่ใช่วัฒนธรรมต่างชาติ ถ้าวัฒนธรรมต่างชาติอีกอย่างหนึ่ง ถ้าวัฒนธรรมไทยเราต้องรู้จักคุณพ่อรู้จักคุณแม่คุณป้าคุณลุงพี่ป้าน้าอาญาติโกโหติกาผู้ใหญ่ ออกเข้ามาควรจะยกมือไหว้อย่างไรควรจะอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างไร การอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นแหละเป็นคนดี ถ้าหากว่าไปที่ไหนแข็งกระด้าง ถ้าหากว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเห็นแล้วก็ เด็กลูกหลานของใครทำไมมันไม่สอนพ่อแม่มันไม่บอกไม่กล่าวแล้วเนี่ย ทำไมจึงสอน ลูกอย่างนี้แข็งกระด้างไม่รู้จักยกมือไหว้ใครซะเลย อย่างนี้เป็นต้นนะมันก็บอกถึงพ่อแม่ไม่ให้ความใส่ใจสนใจกับลูกของตนเอง ถ้าหากว่าลูกของตนเอง เราแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ถึงจะยังไงมันก็ฝังลึกนะลูกศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ มันฝังลึกในจิตใจของลูกของหลานของพวกเราถ้าหากว่าพ่อแม่สอนนะหลวงพ่อเองเคยเป็นเด็กสมัยเป็นเด็กนะพ่อแม่สอนอย่างไรหลวงพ่อยังจำได้กระทั่งทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะพ่อแม่สอนไปในทางที่ดี ทางสอนใหม่ๆก็เอาเถอะรำคาญฮะรำคาญเอาหูทวนลมไปเถอะไม่อยากจะฟัง แต่พอใหญ่ขึ้นมาแล้วเราจะต้องนึกย้อนหลังสมัยนั้น พ่อของเราแม่ของเราได้สอนเราอย่างนี้อย่างนี้ แสดงความเคารพอย่างนี้การทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างนี้ให้มันขยันอย่างนี้ให้เก็บหอมรอมริบอย่างนี้ให้รู้จัก การวางตัวอย่างนี้ นี่แหละ มันจะเป็น มันจะเข้าสู่จิตใจของลูกของหลานเพราะว่าลูกหลานของเรา จึงเป็นตัวเด็กก็ตามตัวใหญ่ๆขึ้นมาแล้วก็ตามคือพ่อแม่เป็นแบบฉบับเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกของหลาน ถ้าหากว่าพ่อแม่ทำตนไม่ดี เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของลูกหลานนั่นก็ซึมลึกอีกเหมือนกันนะ พวกเราท่านทั้งหลายคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย ถ้าว่าพ่อแม่ทำตัวไม่ดีกินเหล้าให้เขาดู ทำอะไรพิเรนพิเรนให้ลูกหลานดู ต่อไปลูกหลานก็จะเลียนแบบกับเราเมื่อมาถึงจุดนั้นแล้วแก้ไขยาก เพราะอะไรเพราะว่าตัวเองทำเป็นตัวอย่าง ที่ดีตัวอย่างที่ไม่ดีให้ลูกหลานดู คนโบราณเขาจึงบอกว่าอยากจะให้ลูกหลานดีต้องทำดีให้ลูกหลานดู อยากจะให้ลูกศิษย์ดีก็ต้องทำดีให้ลูกศิษย์ดู อยากจะให้ลูกดีก็ทำดีให้ลูกดู เพราะฉะนั้นทุกอย่าง ที่เราที่เป็นหัวหน้าที่เป็น เจ้านายเขาหรือเป็น อาจารย์ของเขาหรือเป็นเจ้าอาวาส เป็นผู้ปกครองเขา เราต้องทำตัวให้เป็นคนดีเป็นพระที่ดี เป็นคนที่ดีเป็นตัวอย่างของลูกของหลานมันจึงจะถูกนะเพราะนั้นเป็นผู้ใหญ่เราก็ควรจะทำตนเป็นทำตัวเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานของพวกเรา พวกลูกหลานของเราจะเป็นคนดีต่อไปภายภาคหน้าถ้าว่าพวกเรา ที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำตนไม่ดีเป็นตัวอย่างให้เขา เขาก็จะยึดแนวแถวของพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือยึดผู้ใหญ่ ประพฤติตนที่ไม่ชอบมาพากลผิด กฎหมายบ้านเมืองพวกเราจะนั่น ฝ่าฝืนไปหมดแล้วพวกเราจะปกครองประเทศชาติบ้านเมืองไปได้อย่างไร มีแต่เรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายท่านี่ จับเข้าคุกเข้าตารางไม่ไหวเพราะอะไรเพราะมีแต่เรื่องที่มันเสียหาย เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ขอฝากไว้กับพวกเราคณะสัตยาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกหมู่ทุกเหล่า พยายามแนะนำสั่งสอนลูกหลานของเราเพราะลูกหลานของเราถ้าเป็นผ้าก็ยังเป็นผ้าขาวอยู่ <coughs> ยังไม่มีสีอะไรเปื้อน พ่อแม่ถ้าพ่อแม่เป็นผู้มีปัญญาก็แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวคนละทีละนิดทีละน้อย วิธีการใช้คำพูดวิธีการใช้ภาษา วิธีการอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นผู้ใหญ่มา ให้อ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละและก็ให้ยอมเสียสละ ยอมเสียสละก็คือมีอะไรก็รู้จักแบ่งปัน แบ่งปันให้พี่ให้น้อง ให้ผู้คน นี่แหละการแบ่งปันเหล่านี้แหละเป็นอุปนิสัยนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานถ้าต่อ ไปเป็นผู้ใหญ่ต่อไปภายภาคหน้านะ ถ้าเห็นพี่น้องตกทุกข์ได้ยากเขาก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้ ถ้าพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่มีความจำเป็นเขาก็พร้อมที่จะแบ่ง ที่เขาหามาให้พ่อไม่ให้ให้พ่อให้แม่นะ แต่ถ้าว่ามิแต่สอนให้เขาเก็บอย่างเดียวขี้ตนีทีเหนียวอย่างเดียว เขาก็เป็นคนขี้ตนีมัธยัสถ์จริงอยู่แต่ไม่มองไม่เห็นใคร ไม่ยอมเสียสละไม่ยอมแบ่งปันให้กับใครซะเลยอันนี้ไม่น่าจะถูกต้องเพราะนั้นพวกเราที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายคงจะมองลูกหลานของพวกเรา ที่จะเป็นผู้รักษาสมบัติของเราต่อไปภายภาคหน้าอันนี้คือ การเป็นอยู่การวาง แนววางแถววางทายาทสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย และก็พร้อมกันกับวางทายาทในทางพระพุทธศาสนาอีกว่า ลูกหลานเอ้ยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ ทำชั่วแล้วจะได้ดีได้ยังไง ถ้าคนทำชั่วเห็นไหมขี้เกียจเรียนหนังสือทำชั่วใช่ไหม เป็นคนเกเรไม่เรียนหนังสือไม่เข้าห้องเรียนเป็นคนชั่วใช่ไหม แล้วทีนี้ต่อไปภายภาคหน้านะคนคนนี้เดี๋ยวจะเป็นครูโรงเรียนจะเป็นตำรวจทหาร จะเป็นเจ้านายใหญ่เป็นนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดได้ไหมถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ ไม่ได้นะถ้าไม่ได้ก็แสดงว่า เมื่อเขาทำชั่วแล้วจะได้ดีได้อย่างไร ถ้าหากว่าผู้ใดทำดีตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือเป็นคนดีเป็นเด็กดี สอบที่ไหนก็ได้ทั้งหมด โรงเรียนไหน สอบได้ ในเมื่อ ผ่านพ้นการเรียนแล้วเขาไปสอบที่ไหนเขาก็ได้พอได้ที่ไหนก็เป็นคนได้รับตำแหน่งที่ดีนั่นแหละคนทำดีก็ต้องได้ดีจะไปชั่วได้ยังไง เว้นเสียแต่ว่าตัวเองทำดีแล้ว ทิศนิสัยไปทางอื่นนะการเรียนดีอยู่ แต่ไปชอบเกเร ไปชอบชกต่อยตีเขาอันนั้นอีกมันต้องดูหลายหลายด้าน หลายหลายด้านได้หลายมุมเหมือนกันแต่ละคนนี่นะ แต่มันดีด้านหนึ่งมันเลวด้านหนึ่ง เลวด้านหนึ่งมันดีด้านหนึ่งแต่จะให้ดีทุกด้านนั้นคนที่ดีทุกด้านนั้นเลิศประเสริฐ แต่ถ้าหากว่ามันดีด้านหนึ่งเสียด้านหนึ่งอันนั้นก็เสียหายอยู่เหมือนกันนั่นนะ เรียนหนังสือเก่งก็เถอะสอบได้ทั้งหมดนะ ชนะเขาทั้งหมด แต่ชอบเป็นนักเลงหัวไม้อย่างนี้เป็นต้นเขาก็พร้อมที่จะจับเข้าคุกอีกเหมือนกันนั่นแหละเพราะอะไรเพราะมันเสียอีกด้านหนึ่ง เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านคณะสัตยาญาติโยมทุกคนนะแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวให้ลูกหลานของเราเป็นคนดีเมื่อเด็กของเราเป็นคนดีแล้ว พวกเราจะต้องได้ดีถ้าเราคนเลวแล้วจะดีได้อย่างไรอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว กระพร้อมกันก็อย่าลืมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี ถ้าว่าคนที่มีความรู้คู่คุณธรรม คุณนั้นละเลิศประเสริฐในชุมชนสังคมโลกทั้งโลกเป็นที่ยอมรับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ผู้ใดมีความรู้ ความรู้เป็นที่ยอมรับของมนุษย์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายยอมรับคนที่มีความรู้ เป็นผู้เฉลียวฉลาดปราดเปรื่องเป็นคนความรู้ แต่เทวดายังไม่ยอมรับ แต่เมื่อไร คนที่มีความรู้คู่กับคุณธรรม คนนั้นมีเป็นผู้มีศีลมีธรรมไม่มีนอกไม่มีในเป็นผู้ซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนดีในชุมชนในสังคมเทวดาทั้งหลายยอมรับเพราะเทวดาเขาต้องมอง มองทั้งในที่มืดทั้งในที่แจ้งเขามองทั้งสองอย่างแต่มนุษย์มองแต่ในที่แจ้ง เห็นว่าเขาอู่ขยัน ทำมาหาเลี้ยงชีพร่ำรวยแต่ว่าเขาทำความชั่วเสียหายเนี่ย มนุษย์มองไม่เห็น เมื่อเขาทำอย่างนั้นขึ้นมามนุษย์ก็ยกย่องกันโอ้โหคนนี้ขยัน หน้าที่การงานร่ำรวย แต่ว่าการทำความชั่วของเขาในที่มืดนั้นมองไม่เห็น แต่ในเทวดาถ้าเขามองเห็นทั้งในที่มืดทั้งในที่แจ้งเขาบอกว่า ถ้าหากว่าผู้ใดมีความรู้ อย่างเดียวยังไม่ยอมรับ เพราะมันมีความรู้ความรู้ตัวนี้สามารถที่จะทำร้ายทำลายแก่บุคคลกลุ่มใดก็ได้คนใดก็ได้ความรู้ แต่ถ้าว่ามีคุณธรรมในจิตใจเขาจะไม่ทำความชั่วเสียหายเกิดขึ้นเขาเราเขาเรา ในเมื่อเราไปทำให้กับเขาเขาก็เดือดร้อนแต่เมื่อเขามาทำให้กับเรา เราก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันเราจะไม่กลั่นแกล้งใคร เราจะเห็นคุณงามความดีซึ่งกันและกันถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ดีเราจะไม่ทำเราจะทำแต่สิ่งที่ดีนี่แหละคนที่มีคุณธรรมจะเป็นลักษณะอย่างนั้น ถ้าคนมีแต่ความรู้อย่างเดียวเหมือนกับรู้กฎหมายอย่างนี้ ถ้าพอรู้กฎหมายเห็นคนเซ่อเซ่อซะซะ เขารวยอีกต่างหากพอรวยมรดกของเขาน่ะไปกลั่นแกล้งเขาไปยุให้เขาทะเลาะกันผลในสุดก็ตัวเองก็เป็น ท่านนายเป็นท่านแนะอะไรเข้าไปกันนั่นเข้าไปก็ไปคดไปโกงเอาสมบัติของเขาเพราะว่าเขารวยเนี่ย นี่แหละอันนี้คือคนที่มีความรู้ แต่ขาดคุณธรรมแต่ถ้าว่าคนมีคุณธรรมด้วยมีความรู้ด้วย จะทำอะไรต้องคิดถึงใจเขาใจเราถ้าเราเขาโง่ก็จริงอยู่แต่เขาเป็นคนรวยมาจากตระกูลแต่เราไปทำให้กับเขาถ้าเราเป็นคนอยู่ในสภาพเช่นกับเขาล่ะ ถ้ามีคนมาทำกับเราที่เราไปทำอย่างให้กับเขาด้วยนี้ เราในความรู้สึกของเราเราจะมีความรู้สึกอย่างไร สิ่งเหล่านี้แปลว่าคนนั้นมีคุณธรรมในจิตใจ นี่แหละในหลักธรรมคำสอนของพุทธะท่านจึงบอกว่า ความรู้เป็นที่ยอมรับ ของมนุษย์ทั้งหลาย แต่ยังไม่ยอมรับ เป็นที่ไม่เป็นที่ยอมรับของเทวดา คือผู้ที่มีจิตใจสูงเทวดาเป็นผู้มีจิตใจสูงนะเรียกว่าเทวดา เทวะ เพราะนั้นผู้ใดก็ตามมีความรู้คู่กับคุณธรรมเป็นที่ยอมรับของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะนั้นขอให้พวกเราฟังเอาไว้ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านให้ประกอบคุณงามความดีด้วยใจที่เป็นธรรมด้วย ความรู้ด้วยเป็นธรรมด้วยแล้วก็การบริหารจัดการโดยธรรมการ ปกป้องดูแล ทุกคนอยู่ใน ที่เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอย่างหลวงพ่อก็เป็นผู้เจ้าอาวาสเป็นผู้ใหญ่ หลวงพ่อก็จะดูแลพี่น้อง ศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานของหลวงพ่อโดยธรรม ผู้ใดก็ตามผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ดูแลลูกบ้านโดยธรรม ท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับดูแลลูกน้องชาวบ้านโดยธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนายกรัฐมนตรีดูแลประเทศชาติลูกน้องโดยธรรม ถ้าหากว่ามี ศีลธรรมมีคุณธรรมอยู่ในจิตใจของพวกเรา การอยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็จะร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากัน การกล่าวสัมโมทนียกถาในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลา ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้มาคุ้มครอง พวกเราท่านทั้งหลายขอให้พวกเราท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆท่านทุกๆคนด้วยเทอญ